So today is Thursday, so welcome to Avyakti Journey Ancestor Sharing.
วันนี้ เป็น Ancestor Sharing ค่ะ การแบ่งปันจากดวงวิญญาณบรรพบุรุษ ลูกๆที่แสนหวานเป็นสุขกับเรื่องราวที่สวยงามเหล่านี้ จากบรรพบุรุษของลูกที่แบ่งปันช่วงเวลาที่สวยงาม
वो दिन कितने प्यारे थे, ये दिन भी कितने प्यारे हैं। वो दिन कितने प्यारे थे।
उन दिनों में
ในช่วงเวลาเหล่า
अब्बू में कोई गाड़ी नहीं थी।
นั้นน่ะมันไม่มีรถยนต์ในยักษ์ย่าในเมาอาบู
भोली दादी बैलगाड़ी में
โบลีดาดีก็จะต้องแบบว่าใช้ เกวียนเทียมบัวค่ะ
जाती थी, सब्जियां लेने
ไปซื้อผักแล้ว ก็อ
और ले आती थी।
ื่ นๆนะ
हम लोग
บาบา เองนั้นเคยทำให้
बाबा कहता था
เรา
इतने बड़े बड़े पेठे हैं ना,
เอ่ อ เอาฟักทองไว้บนหัวเราอะ
इनको
แล้วก็ปีนขึ้นบันได
बड़ा करके
ถ้าฟักทองหล่นน่ะ
चढ़ खुशी में
บาบาก็จะบอกว่าลูก ลูก สอบตก
कोई भी गिरा तो हम कहेंगे फेल।
นะบาก็บอกลูกเฟล นะ
तो उसी खुशी में
ในความสุขนั้น น่ะ ด้วยความกระตือรือร้นมากเลย
हम तो बहुत बहुत
เราก็จะเฝ้า แต่เดิน
खुशी से
แล้วก็เทิร์นฟักทองไว้บนหัวเรา
वो पेठा भी सिर पर रख करके जाते थे।
เอาฟักทองวางไว้บนหัว
Bus stand तक
แล้ว พอแบบถึงรถ บัสมาม่าก็จะมานะ
मामा आती थी, आकर के गुलाब जल डालती थी
แล้วก็ ประพรมดอกกุหลาบ น้ำกุหลาบให้กับเรา
कि इतना
เพราะเราเดินมา
मेहनत करके आए हैं,
ตลอดทางเลยเดินมาจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนมันต้อง
तो बाबा फुलाबाशी मामा डालती थी।
ต้องเป็น งานหนักนะ มาม่าว่าอย่าง นั้น
ऐसे खुशी खुशी से
เราอะมีชีวิตอยู่ด้วยความสุข
हम रहते थे।
อย่างมากมายอย่างยิ่ง
भाग्य था जो मैं बाबा के अक्षर पढ़ सकती थी
มันเป็นโชคของฉันนะที่ฉัน อะสามารถที่จะ อ่านลายมือของบาบาได้
और उसके ऊपर
ฉัน เคยเขียนเป็น
जिसके पास हिंदी में जाना होता था
ภาษาฮินดีใน สมุดโน้ตเหล่านั้นเพื่อจะให้คนที่เข้าใจฮินดีแล้ว
हिंदी में लिखती थी
ก็ภาษาซินดีอะ
और जो सिंधी पढ़ने वाले होते थे
แล้วก็เขียนเป็นซิน ดีให้คนที่เขา
उसके ऊपर मैं सिंधी अक्षर लिखती थी,
เข้าใจภาษาซินดี
बाबा लिखवाता था।
บาบาเองก็ให้แรงบันดาลใจแก่ฉัน แล้วก็ช่วยฉันกับสิ่งนั้นด้วย
उसी खुशी में
ในตอนนั้นน่ะ
कोई हम ये कैसे करेंगे,
ฉันทำสิ่งนี้ได้ยังไง สิ่งนี้ดำเนินไปได้ยังไง
कैसे चलेगा, बाबा कराता था। उसी खुशी में हमने सब कुछ किया।
บาบาคือ ผู้ที่ทำให้เราทำ
और फिर
ทั้งหมดนั้น
ये भी होता था
แล้วก็ให้แรง บันดาลใจกับเรา
कि बाबा का हम एक भी अक्षर
ฉันน่ะรู้สึกว่า
मिस नहीं करें।
มันต้องไม่มีหนึ่งคำเลยเนาะที่พลาดไปสักครู่นะคะ
फिर
ตะกี้หายไปหนึ่งประโยค บาบาคือผู้ที่ทำให้เราทำทั้งหมดนั้น แล้วก็ดลใจให้เราทำด้วยความสุขจากข้างใน ในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ไป แดดดี้บอกว่าเราทำได้ยังไงหรออะไรเงี้ยเป็นบาบาที่
में
ให้แรงบันดาลใจนั้นกับเรา
हमने सब कुछ किया। और फिर ये भी होता था कि बाबा का हम एक भी अक्षर
ฉัน น่ะเคยรู้สึกว่าฉันน่ะจะรู้สึกว่ามัน ต้องไม่มีแม้กระทั่งหนึ่งคำของบา
मिस नहीं करें।
บาที่หายไป
फिर अपने इनिशियल बनाई
งั้นฉันก็จะจดโน้ต
और फिर
อันดับแรกเนาะฉันก็จะเขียนมันแล้วจากนั้นค่อยมา
बैठ करके एक एक बाबा की
เขียนมันดีๆอะค่ะเพื่อเพราะมันจะต้องส่ง
मुरली लिखते थे
ไปให้กับทุกคน
कि सबके पास जाएंगी। बाबा कहता था ग्यारह बजे पोस्ट जाने वाली है,
Daddy มี short note ของตัวเอง นะมีสัญลักษณ์ของตัวเอง บาบาเคยบอกกับฉัน
आपको
ว่า
ग्यारह बजे तक
ในตอน สิบเอ็ด
ये मुरली लिख करके तैयार करनी है,
โมง อ่ะไปรษณีย์เขาก็จะมานะ ลูกจะต้องเตรียมทั้งหมดมูลีเหล่านี้ให้
तो हम पोस्ट करेंगे।
พร้อมเพื่อจะส่งไปให้
तो हम
กับพวกเขาก่อนเวลานั้นนะ
उसी खुशी में
คะ
बाबा ने
คือต้องจด short note เสร็จแล้วก็ต้องมาเขียนเป็นตัวมูลีเต็มอีกรอบหนึ่งเนาะ บาบอกว่าลูก เอ่อ ไปรษณีย์เนี่ยเขาต้องไปตอน สิบเอ็ด โมงนะ ลูกต้องเตรียมการให้พร้อมนะ แล้วก็ต้องส่งไปให้ทันเวลาเนาะ
पोस्ट करेंगे।
ต้องเสร็จก่อนเราจะได้ส่งทัน
तो हम
ครั้งหนึ่งบาบาพูดแบบนี้
उसी खुशी में
บาบา พูดเพียงครั้งเดียวเอง
बाबा ने कहा
ฉันก็ รู้สึกถึงความ
तो हमको करना ही है,
สุขนั้นแล้วก็ความซาบซึ้ง ว่าฉันน่ะ
तो हम लिखिए।
ต้องทำสิ่งนี้ให้ เสร็จ
वो लिख करके फिर भेजते थे। और बाबा कहता था
<laughs> บาบานั้น
देखो मम्मा को वो पोस्ट पहुंचेंगी,
บอกกับฉันว่ามองดูสิลูก ว่าไปรษณีย์เนี้ยก็จะไปถึงมาม่า
मम्मा पढ़ेंगी,
นะมาม่าก็จะแบ่งปันกับคนอื่นอีกมากมาย
मम्मा फिर औरों को सुनाएंगी, कितनी सेवा होगी।
และหลายคนก็จะมีโอกาสที่จะ ได้รับฟังมูลี
तो हम बहुत खुशी से वो करते थे।
นี้ บาบา เคยพูดว่าให้มีความ
बाबा कहता था
สุขเสมอ
सदैव खुशियों में रहो,
อย่าได้หงุดหงิดอารมณ์เสีย
कभी भी मूड
ถ้าใครบาง คนพูดอะไรก็อย่าไปฟัง
ऑफ नहीं, कोई ने कुछ भी कहा
เพิกเฉยมันไปซะ อิกนอมันไปซะนะ
सुनो ही नहीं वो, हमेशा बाबा को याद करो,
ให้เฝ้าแต่โบยบินอยู่เสมอ ทำให้คน อื่นๆโบยบิน
उड़ते रहो,
เฝ้า แต่ร่ายรำอยู่ในความสุข
उड़ाते रहो, सदैव खुशी में नाचते रहो,
และทำให้คนอื่นๆสามารถที่จะร่าย รำด้วย
हंसते रहो, बहलते रहो, कभी भी मुरझाना नहीं है,
อย่าได้ เหี่ยวเฉา สับสน
रोना नहीं है।
ฉันน่ะมัก จะคิดว่านี่มัน
तो ये मुझे बातें बहुत
เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากเลยในชีวิตของ
बहुत बहुत अच्छी लगती थी।
ฉัน
मैं समझती थी कि ये तो हमारे जीवन के लिए बहुत सुंदर। एक दिन बाबा ने
ครั้ง หนึ่งอ่ะบาบาเคยสั่งกับเราว่าใน
फरमान किया
สิบห้า วันหลังจากเนี้ย
कि पंद्रह दिन
ต้องอย่าได้มีใครอ่ะ ที่เข้ามาข้างในแคมปัสของเราได้
हमारे इस
เลยนะคนข้างนอกห้ามเข้ามาค่ะ
मकान के अंदर कोई भी बाहर का
ภายใน สิบห้าวันนับจากเนี้ย
कोई भी बाहर का आदमी नहीं आ सकता है, गेट बंद, ताला लगा दो,
ให้ปิด ประตูนะ
सब कुछ आपको
แล้วก็ใส่ล็อกซะ ทุกสิ่งทั้งหมดที่ลูกต้องทำอ่ะให้ทำด้วยตนเอง
अपने हाथों से करना है,
ต้องไม่มีแม้กระทั่งคนขับมาขับรถที่จะอนุญาตให้เข้ามาข้างใน
ड्राइवर भी नहीं आ सकता। तो फिर एक दिन
ดังนั้นน่ะ มัน ก็มีรถบัสขนาดใหญ่
वहाँ बड़ी बस थी,
บาบาก็พูดลูกอ่ะ ต้องดูแล
तो बाबा ने कहा
ดูแลรถ บัสคันนี้ด้วย
इस बस का भी सेवा आपको करनी है। तो हम
<laughs> ฉันน่ะ
बस के नीचे
ก็ไปอยู่ข้างใต้รถบัสเนาะเข้าไปนอนอยู่ตรงนั้นน่ะ
सो करके सारी
ใส่ ชุดแบบว่าเสื้อผ้าสีมืดๆนะ
सफाई की और काले कपड़े
สีดำๆอ่ะ ฉันจะสามารถทำความสะอาดจากข้างล่างได้
बांध करके
โอ้โห ทำความสะอาดรถบัสจากข้างใต้
फिर जब
พอเราออกมา
बाहर निकलते थे
จากไอ้ใต้รถบัสน่ะ
काले भूत होकर के निकलते थे।
เราก็ ดูหน้าตาเหมือนเป็นผี เลยมันพูด <laughs> สงสัยจะตัวดำเนาะ
फिर वो उतार के
หลังจากเนี้ย เรา ก็ไปอาบน้ำทำให้ตัวเอง
स्नान पानी करके
สดชื่นนะ
फिर बाबा कहता था
บาบาก็จะพาเราไปที่ คลิฟตัน
अभी हमारे पास
ไปพร้อมกันกับท่าน แล้วก็ไปปิกนิกกัน
क्लिफ्टन पर आओ, पिकनिका करो। तो उसी खुशी में
และหลังเราเองอ่ะก็จะโบยบินในความสุข
हम उछल रहते थे।
เสมอเลย ไม่ว่าอะไร ก็ตามบาบา
जो बाबा कहता था
บอกให้เราทำเราก็ เพียงแต่ทำ
हम करते रहते थे।
ตามอ่ะเราก็ ทำสิ่งนั้น
चल ही रहा है,
บาบาทำให้เรา ทำ
बाबा करा ही रहा है,
มันไม่ใช่ฉันที่เป็นคนทำ นะบาบากำลังดูแลเราก็
हमारे करने की क्या है, बाबा करा रहा है ना,
ดูแลยักษ์ย่า
बाबा यज्ञ को चला रहा है।
ต่อให้ไม่มี ดีดีหรือดา
दीदी है, दादी नहीं है,
ดีบาบาก็ยังเป็น ผู้ที่กำลัง
दीदी नहीं है तो बाबा चला रहा है,
ดูแลเอาใจใส่ ทุกสิ่งในยักษ์ย่า นี้
और दीदी तो बाबा चला रहा है ना।
บาบากำลัง ทำให้เราเคลื่อนไปใช่ไหมล่ะ
अलौकिक पालना देकर
ศรัทธาแบบ เนาะ เปี่ยมล้นมากค่ะ
झुलाए संग जो झूले,
ไร้เดียงสาบริสุทธิ์นะ บาบาให้ ทำอะไรก็ทำตามนั้นเลย
अतीन्द्रिय सुख भरे वो दिन भुलाए, हमको ना भूले भुलाए, हमको ना भूले। महकते फूल हैं अब भी यादों की इन किताबों में, महकते फूल हैं अब भी यादों की इन किताबों में। आपके पास आते ही हम समा जाते, बाहों में आपकी याद आते ही हम तो खो जाते ख्वाबों में।